สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอาจารย์ชนาภา และเล่าให้ฟังพอดแคสต์สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์มีวลีที่กระตุ้นให้เรากล้าทำในสิ่งใหม่ๆมาฝากค่ะ นั่นก็คือคำว่า YOLO
You only live once, that's the motto, nigga. YOLO, and we bout it every day.
คำว่า YOLO นะคะ ย่อมาจากคำว่า you only live once นะคะ ซึ่งมาจากวลีสุดฮิตในเพลง The Motto ของ Drake ค่ะ ตัวอย่างการใช้วลีนี้นะคะ I'm going to quit my job and travel the world YOLO ฉันจะลาออกจากงานและไปเที่ยวรอบโลก เพราะชีวิตมีครั้งเดียว Trying something new YOLO ลองทำสิ่งใหม่ๆดูสิ ชีวิตมีครั้งเดียว You only live once หมายถึงชีวิตมีครั้งเดียว ใช้ให้คุ้ม อย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ